สวัสดีครับผมสวัสดี Yriety นะครับผมกัน ณภัทร ณ ระนองครับ สำหรับชาวแฟนๆ Yriety นะครับผมกันเนี่ยก็อยากจะขออวยพรนะครับผม Happy New Year นะครับผม 2025 2025 นะครับปีนี้ก็ 25 แล้วเป็นเบญจเพสของทุกคนเลยขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับผมขอให้ปะทะแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผมอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็มาดีครับเฮ้ยไม่ใช่ครับผมก็ทิ้งไว้ปีที่แล้วนะครับผมเป็นบทเรียนให้ตัวเองนะครับผมหากใครเครียดหากใครมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับพวกเรานักแสดงรวมถึงรายการ Yriety นะครับผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ย happy แล้วก็มีความสุขนะครับผมในวันที่เครียดๆในวันที่ไม่มีความสุขนะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับปี 2025 นี้นะครับผมก็อยากจะฝากผลงานของกันไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีถ่ายจบไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับผมตั้งแต่เดือนธันวาแล้วครับผมชื่อเรื่องว่าคิดถึงจังตังอยู่ไหนนะครับผมก็คิดว่าเนี่ยน่าจะ on air ปีนี้ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำพรุ่งนี้แล้วแต่แวะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนก็คือคุณยมทูตครับผม The Hell Guard นะครับผมก็คิดว่าผ่านจบ2เรื่องนี้เนี่ยแล้วก็ น่าจะได้ดูภายในปีนี้เลยครับผมส่วนผลงานอื่นๆนะก็จะมีคิวถ่ายในปีนี้แล้วก็คิดว่าถ้า on air ทันก็อาจจะเป็นปลายปลายปีครับผม ฉีกมากเลยครับผมก็ เริ่มจากปีที่แล้วเนี่ยพอดีว่าเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกครับผม Exit ปิดเกมล่าก็ได้เล่นเป็นตัวร้ายและทางผู้จัดเขาเห็นเขาก็เลยอยากให้ไปเล่นเป็นตัวร้ายอีกครับผมในเรื่อง The Hell Guard ครับผมแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เล่นเนี่ยคือเรื่องเป็นบทน่ารักน่ารักใสๆวายวายวายนะครับผมใช่ใช่ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยที่ติดตามกันมาหรือว่าใครบางคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นผลงานกันนะครับผมก็จะได้เห็นความหลากหลายในตัวละครที่การเล่นมากขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่แบบว่าบทที่ได้เล่นเนี่ยมีความแบบต่างกันโดยสิ้นเชิงครับผมก็ หวังว่าจะชอบกันนะครับผมทั้งสองบทบาทเลยนะครับแต่ว่าอันที่เล่นบทร้ายก็อย่าเพิ่งมาว่ากันมากครับผมปีแล้วโดนเยอะมากจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องคิดถึงจังตังอยู่ไหนกันขอใช้คำว่า ใจอิ่มฟูนี่เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากๆครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยแบบว่ามีทั้งซึ้งเศร้าแล้วก็ครบรสมากๆครับผมส่วนเรื่องมีโอกาสจริงๆเรื่องนี้ผมยังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเริ่มคิวถ่าย นะครับผมก็เดี๋ยวรอไว้มาโปรโมทกับทางที่นี่อีกคนนึงอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับผมตอนนี้คุณน้าผมก็เปิดร้านข้าวแกงอยู่ที่สกลไม่ใช่ แซวแซวครับผมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไม่ได้เปิดร้านข้าวแกงครับพ่อผมทำงานเป็น Luxury Clinic ครับผมก็ฝากนะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับ กัน ณภัทร N นะครับผม Instagram X เว้ยป๋อสำหรับแฟนชาวจีนแล้วก็ TikTok เพิ่งสมัครเล่นๆครับผมก็ฝากมาด้วยครับทุกช่องทางกัน ณภัทร N ครับบ๊ายบายขอบคุณครับ